สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศนะคะ จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่เราได้ศึกษากันในเรื่องของคำไทยแท้เนาะเราก็จะรู้ว่าภาษาไทยเราเนี่ยมีคำใช้ไม่หลากหลาย เราจึงจำเป็นจะต้องรับอิทธิพลของภาษาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ โปรตุเกส ฝรั่งเศสนะคะ และรวมถึงภาษาที่ตายไปแล้วอย่างภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตค่ะ ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะ เป็นภาษาที่เรารับเข้ามาใช้ในภาษาไทยด้วยอิทธิพลของศาสนา นั่นก็คือพระพุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับพยัญชนะในภาษาบาลี หรือหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าพยัญชนะวรรคนะคะ ภาษาบาลีมีพยัญชนะให้ใช้ทั้งหมด 33 ตัว และมีข้อจำกัดที่แตกต่างไปจากภาษาสันสกฤตดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นลักษณะตารางพยัญชนะในภาษาบาลีนะคะ ซึ่งภาษาบาลีเนี่ยมีกฎที่บังคับเลยว่าถ้ามีตัวสะกดจะต้องมีตัวตามนะคะ ภาษาบาลีเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากภาษาสันสกฤต นั่นคือภาษาบาลีเนี่ยมีพยัญชนะใช้เพียงแค่ 33 ตัว แต่ภาษาสันสกฤตมีถึง 35 ตัวนะคะ ลักษณะของพยัญชนะวรรคเนี่ยเราจะใช้เป็นแถวแล้วก็เป็นวรรคนะคะ แถวก็คือตัวเลขที่เราเห็นด้านบนนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 และแถวที่ 5 ลักษณะของแถวนะคะ จะต้องมองลงมาในแนวตั้ง นี่คือแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 และแถวที่ 5 ค่ะ ส่วนแนวนอน แนวนอนเราเรียกเขาว่าวรรคนะคะ วรรคในภาษาบาลีจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 วรรค นั่นก็คือวรรคกะ วรรคจะ วรรคตะใหญ่ วรรคตะเล็ก วรรคปะ แล้วก็เศษวรรคนะคะ ทีนี้เราเห็นว่ามันมีด้วยกันเนี่ย เมื่อนับรวมแล้วจะได้ทั้งหมด 33 ตัว วิธีการท่องนะคะ เพื่อให้ง่ายที่สุด เราจะท่องเป็นบทกลอนนะคะ ตามนี้ กอไก่ก็คือ ไก่ ไข่ ควาย ข้า งู จับ ฉัน ชู ชอ เชอ แล้วก็หญิง ตัก ตอประตักนะคะ ออกเสียงตอเต่า ฐาน โท โทที่เป็นทอมนโท เท่า ทอผู้เท่า นิง นอเนน เต่า ถูก ทิ้ง ทอ ทง นาย ป่า ไผ่ พง เผา ม้า และเศษวรรคนะคะ ยาย รีบ ลา ว่า เสือ หาย จุลา จุลาก็คือตัวรอจุลา วาดลวดลาย และ กลับมาตรงนี้นะคะ นิคหิต มิตรคู่กัน อ่ะ นี่นะคะคือวิธีการท่องพยัญชนะวรรคในภาษาบาลี แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยท่องเป็นกะขะคะคะงะจะฉะชะชยะก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังจำไม่ได้ครูแนะนำให้พวกเราใช้วิธีการท่องเป็นบทกลอนนะคะ อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไก่ไข่ควายฆ่างู จับฉันชู ชอเชอหญิง ตักฐานโทเท่านิง เต่าถูกทิ้ง ทอทงนาย ป่าไผ่พงเผาม้า ยายรีบลาว่าเสือหาย จุลาวาดลวดลาย นิคหิต มิตรคู่กันนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการใช้ตัวสะกดแล้วก็ตัวตามค่ะ ภาษาบาลีนะคะ แถวที่สามารถทำหน้าที่เป็นตัวสะกดได้ จะมีเพียงแค่ 3 แถวนะคะ นั่นก็คือแถวที่ 1 แถวที่ 1 แถวที่ 3 และแถวที่ 5 นะคะ แถวที่เป็นตัวสะกดได้ในภาษาบาลีจะมีเพียงแค่แถวที่ 1 แถวที่ 3 และแถวที่ 5 อ่ะทีนี้ภาษาบาลีบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ ที่แถวที่ 1ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด แถวที่สามารถทำหน้าที่เป็นตัวตามได้ จะมีเพียงแค่แถวที่ 1 และแถวที่ 2 นะคะ แถวที่ 1 สะกด แถวที่ 1 และแถวที่ 2 ตามได้ ต่อมาค่ะถ้าแถวที่3ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด แถวที่จะตามได้ก็คือแถวที่3และแถวที่4นะคะแถวที่3สะกดตัวที่ตามได้คือแถวที่3และแถวที่4ส่วนแถวที่5จะพิเศษกว่าแถวอื่นๆนะคะถ้าเกิดแถวที่5ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดตัวที่ตามได้ก็คือแถวที่1 2 3 4และ5ตามได้ทุกตัวในวรรคเดียวกันนะคะข้อแม้ถ้า1สะกด1กับ2ตาม3สะกด3กับ4ตาม5สะกด1 2 3 4 5ตามได้หมดแต่ ต้องเป็นวรรคเดียวกันวรรคก็คือแนวนอนนะคะวรรคกะก็ต้องอยู่วรรคกะวรรคจะก็ต้องอยู่วรรคจะเช่นถ้ากอไก่อยู่แถวที่1กอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดตัวที่จะตามได้ก็คือตัวกอไก่และตัวขอไข่ เนาะ กอไก่สะกดกอไก่ตามได้ขอไข่ตามได้ คอควายสะกดตัวที่ตามได้คือตัวคอควายและตัวคอระฆังนะคะ3สะกด3และ4ตามแต่ถ้างองูสะกด งองูสะกดตัวที่ตามได้ก็คือตัวกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังแล้วก็งองู เราจะไม่สามารถใช้ตัวสะกดและตัวตามข้ามวรรคกันได้วรรคก็คือแนวนอนเช่นสมมุติเราบอกว่าเราใช้กอไก่สะกดกอไก่สะกดแต่ฉอชิงตาม กอไก่สะกดฉอชิงตาม ไม่ได้นะคะถ้าเป็นแบบนี้ข้อนี้ไม่ใช่ภาษาบาลีนะคะเพราะว่าบาลีมีหลักตัวสะกดตัวตามก็จริงแต่จะต้องอยู่ในวรรคเดียวกันเท่านั้นค่ะ ในส่วนของเศษวรรคนะคะเศษวรรคเนี่ยเป็น พยัญชนะที่พิเศษกว่าพยัญชนะตัวอื่นๆคือไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดจะสามารถตามได้ทั้งหมดในวรรคเดียวกันเช่นลอจุฬาเป็นตัวสะกดตัวที่ตามได้ก็คือตัวยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอเสือหอหีบลอจุฬาและตัวนี้คือตัวนิคหิตนะคะตามได้หมดเลยในเศษวรรคด้วยกันจัดเป็นภาษาบาลีค่ะและเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างคำกันนะคะว่าหลักการใช้พยัญชนะวรรคของภาษาบาลีนั้นใช้อย่างไรค่ะ ตัวอย่างนะคะ คำแรก คำว่ามัจฉา มัจฉา มัจฉา พยัญชนะที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในคำว่ามัจฉาคือตัว จอจาน จอจานสะกด ตัวที่ตามคือตัวฉอชิงนะคะ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูพยัญชนะวรรคของเราว่าจอจานอยู่แถวที่เท่าไหร่อะจอจานอยู่แถวที่เท่าไหร่คะ จอจานอยู่แถวที่1เมื่อแถวที่1ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด แถวที่ตามได้ก็คือแถวที่1และแถวที่2คำว่ามัจฉาจอจานทำหน้าที่เป็นตัวสะกดฉอชิงทำหน้าที่เป็นตัวตามครูถามว่าฉอชิงตามจอจานได้หรือไม่เราจะเห็นว่าฉอชิงนะคะสามารถตามจอจานได้เพราะว่าจอจานอยู่ในวรรคจะฉอชิงก็อยู่ในวรรคจะในเมื่อแนวนอนตรงกันเห็นไหมคะแล้วเราก็มาดูแนวตั้งจอจานอยู่แถวที่1ชอชิงอยู่แถวที่2แถวที่1สะกดแถวที่2ตามได้เพราะฉะนั้นคำว่ามัจฉาเป็นภาษาบาลีค่ะ คำต่อมา คำว่า นิพพาน นิพพานนะคะนิพพานตัวอะไรทำหน้าที่เป็นตัวสะกดคะ ตัวสะกดก็คือตัวพอพานและตัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวตามนั่นก็คือตัวพอพานนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าพอพานสะกดพอพานตามตัวมันเองได้ไหมอ่ะ พอพานนะคะอยู่ ในวรรค ปะอยู่ตรงนี้นะพอพานนะคะอยู่ในวรรคปะ วรรคปะพอพานอยู่แถวที่3แถวที่3สะกดแถวที่ตามได้ก็คือแถวที่3และแถวที่4เพราะฉะนั้นพอพานสะกดพอพานสามารถตามพอพานด้วยกันได้คำว่านิพพานนี้เป็นภาษาบาลีนะคะเคล็ดลับนะคะในการทำข้อสอบถ้าเราเห็นคำไหนที่เป็นตัวเบิ้ลแบบนี้นะคะส่วนมากจะเป็นคำภาษาบาลีนะคะเช่น คำว่าเมตตา เมตตานะคะเมตตาตัวสะกดก็คือตัวต่อเต่าตัวตามก็คือตัวต่อเต่านะต่อเต่าอยู่ในวรรคตะแถวที่1นะคะต่อเต่าอยู่ในวรรคตะแถวที่1เมื่อแถวที่1ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแถวที่ตามได้ก็คือแถวที่1และแถวที่2เพราะฉะนั้นต่อเต่าสะกดต่อเต่าตามได้นะคะเห็นไหมคะว่าตัวเบิ้ลแบบนี้ตัวเบิ้ลแบบนี้เป็นภาษาบาลีเพราะมันสะกดแล้วมันก็ตามด้วยตัวของมันเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะคำว่าบุปผา บุปผา บุปผาตัวสะกดคือตัวปอปา ตัวตามคือตัวผอพึ่งนะคะเราก็มาดูว่าปอปาอยู่ในวรรคปะปอปาอยู่ในวรรคปะ วรรคปะแถวที่1แถวที่1สะกดแถวที่1และ2ตามได้เพราะฉะนั้นปอปาสะกดผอพึ่งสามารถตามได้นะคะข้อนี้ก็เป็นภาษาบาลีค่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าพยัคฆ์ พยัคฆ์นะคะ อ่ะกรณีนี้ตัวสะกดคอควายทำหน้าที่เป็นตัวสะกดตัวที่ตามดันเป็นตัวการันเราก็นับตัวการันเป็นตัวตามได้นะคะคอควายสะกดคอระฆังตามได้หรือไม่อ่ะมาดูพยัญชนะวรรคนะคะ คอควายอยู่ในวรรคกะแถวที่3คอระฆังอยู่ในวรรคกะแถวที่4นะคะเมื่อ คอควายสะกดคอระฆังตามได้เพราะคอควายอยู่แถวที่3คอระฆังอยู่แถวที่4นะคะคำนี้เป็นภาษา บาลีค่ะต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างแถวที่5กันบ้างแถวที่5ที่ครูเคยบอกว่าเมื่อมันเป็นตัวสะกดแล้วมันสามารถตามได้ทั้งวรรคนะคะในแนวนอนด้วยกันนะคะเช่นคำว่ากังขา กังขา ตัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดคือตัวงองูนะคะตัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวตามคือตัวขอไข่อ่ะทีนี้เรามาดูว่างองูอยู่แถวที่เท่าไหร่ งองูอยู่วรรคกะแถวที่5แถวที่5สะกดแถวที่1 2 3และ4ตามได้เพราะฉะนั้นงองูสะกดตามด้วยขอไข่ได้นะคะก็จะเกิดการสะกดเป็น ก็จะเกิดเป็นหลักตัวสะกดและตัวตามเช่นเดียวกันค่ะข้อนี้เป็นภาษาบาลีนะคะ อ่ะต่อมาเรามาดูคำว่า อาชญา อาชญา อาชญาตัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดก็คือตัวชอช้างแล้วเรามาดูว่ายอหญิงสามารถตามชอช้างได้ไหมชอช้างอยู่แถวที่เท่าไหร่คะอยู่วรรคที่เท่าไหร่ไก่ไข่ควายข้างูจับฉันชูอ่ะชอช้างอยู่แถวที่3วรรคจะ ตัวยอหญิง ยอหญิง จับฉันชูชอเชอหญิงนะคะยอหญิงอยู่แถวที่5ในวรรคจะข้อนี้ดูให้ดีนะคะชอช้างและยอหญิงอยู่วรรคเดียวกันแต่ชอช้างเป็นตัวสะกดอยู่แถวที่3ตัวที่จะตามได้ก็คือตัว ชอช้างและตัวชอเฉอเท่านั้น เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะชอช้างสะกดไม่สามารถตามด้วยยอหญิงได้ ข้อนี้ไม่ใช่ภาษาบาลีนะคะ ก็จะกลายเป็นภาษาสันสกฤตค่ะ แต่ถ้ากลับกันยอหญิงสะกดสามารถตามด้วยชอช้างได้ เพราะว่า 1 2 3 4 และ 5 ตามแถวที่ 5 ได้ทั้งหมดนะคะ อีกสักหนึ่งคำนะคะ สุดท้ายคำว่า กัญชา คำว่ากัญชานะคะคำว่ากัญชา ยอหญิงทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเนาะชอช้างทำหน้าที่เป็นตัวตาม ดูข้อเมื่อกี้อัจฉยาครูบอกว่าชอช้างสะกดยอหญิงตามไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยอหญิงสะกดชอช้างสามารถตามได้นะคะ เพราะว่ายอหญิงอยู่แถวที่ 5 สามารถตามได้ทั้ง 1 2 3 4 และ 5 ข้อนี้เป็นภาษาบาลีค่ะและนี่นะคะก็เป็นลักษณะของพยัญชนะในภาษาบาลีที่มีด้วยกันทั้งหมด 33 ตัวนะคะ หรือที่เราเรียกว่าพยัญชนะวรรคนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปทบทวนลักษณะของพยัญชนะในภาษาบาลีค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปท่องนะคะ ไก่ไข่ควายข้างงูเพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ในการจำแนกภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นบทเรียนสั้นๆเนาะที่เราจะไปต่อยอดกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ